ตอนนี้คือเละทุกอย่างครับผมจะลุยฝนต่อไหมหรือจะแวะพักข้างทาง มันสวยมากกว่าที่เราดูจากในรูปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ติดฝนครับผม วันนี้ออกทริปไปอุโมงค์พีระมิดเบตงครับ รอให้ฝนหยุด อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกเดินทาง ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วครับ ส่วนทางนู้นกำลังมืดอยู่ นะสมาชิกที่จะไป ทริปพีระมิดครับผมไปกางเต็นท์ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าที่จุดหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปฝากนะครับ เหมือนเดิม โอเคครับผมงั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะขอเวลาขับรถไปแป๊บนึง ตอนนี้คือเละทุกอย่างครับผม ฝนตกระหว่างทางครับ ตอนนี้ก็สัมภาระก็กองไว้ที่ปั๊มน้ำมันอำเภอธารโตครับผม ซึ่งเดี๋ยวก็รอให้ฝนหยุดตกก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองเบตงนะครับ วันนี้ก็คือจะไปตั้งแคมป์อุโมงค์พีระมิดครับผม แถวเขตนั่นแหละครับ เพราะว่าเพื่อนผมแนะนำว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะทิวทัศน์สวยมากครับ เดี๋ยวโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับว่าจะไปกันยังไง จะลุยฝนต่อไหมหรือ จะแวะพักข้างทาง โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆของผมก็ไปซื้อของ เดี๋ยวผมคนเดียวว่าเฝ้าของครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึง ที่ เขาเรียกว่าพีระมิดครับผม บนยอดเขาครับผม ซึ่งทางข้างล่างนู้นน่ะ น่ะไปอุโมงค์พีระมิดครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเนี่ย ก็จะมี ทางเนี่ยที่ว่าง เอาไว้เป็นพื้นที่ว่างครับ ส่วนข้างล่างนู้นก็เนี่ยถ้าพรุ่งนี้เช้าอาจจะคงเห็นนะครับ เป็นวิวแบบ วิวบนยอดเขาครับ แล้วก็มีหมอกตอนเช้าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ รอลุ้นอีกทีนึงว่าบรรยากาศจะสวยแค่ไหน ตอนนี้ก็มา เตรียมของกางเต็นท์ครับผม แล้วก็จะเริ่มทำอาหารครับ นี่ก็ 3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วครับ คือมาเลทนิดนึงว่าพอดีว่าติดฝน ระหว่างทางครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกางเต็นท์สักครู่นะครับ แล้วก็ทำกับข้าว เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาถ่าย คลิปเอาไปฟังนะครับ เฮ้ย นี่ใครอะ คนเดิม คนเดิม ตอนนี้ก็กางเต็นท์เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ ต่อไปก็รอทำกับข้าวนะครับครับเดี๋ยว ผมถ่ายเองอีกเดี๋ยวนะครับเอาเวลาทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง สัมภาระที่จะทำ ที่เตรียมทำกับข้าว ตอนนี้ก็ กำลังจะล้างข้าวสารครับ เดี๋ยวข้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้วครับผม ผมก็ต้อง ขอตัวนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นมาดูหมอกแล้วก็วิวทิวทัศน์ ที่ผมมาตั้งแคมป์ตรงนี้ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปไปฝากนะครับผม โอเคครับผมบ๊ายบายครับฝันดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเช้านะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับบรรยากาศช่วงเช้าว่า จะสวยขนาดไหนนะครับผม สักครู่นะครับ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผม ผมอาจจะตื่นสายไปหน่อยครับผมนอนเพลินครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ก็มีหมอกเหมือนกันแต่ว่าจะมีหมอกไกลๆโน่นจะ ที่ผมดูในรูปที่เพื่อนผมเขาถ่ายมาคือหมอกเขาจะมีข้างหน้านี่เลยครับแต่วันนี้อาจจะไม่มีครับผมเดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆไปนะครับว่า สวยแค่ไหน เนี่ยเป็นถนน ทางขึ้นมา แล้วก็เป็นจุดที่ผมนั่งแคมป์ครับ เพื่อนผมลงไปถ่าย เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของ ปิยมิตร เบตงครับผม ทางที่ผมขึ้นมาเมื่อคืน มาตรงนี้ก็จะเป็น จุดพื้นที่ว่างเนี่ยก็เลยมาตั้งเต็นท์คือก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าบรรยากาศของเขาเรียกว่าอะไรข้างทางอ่ะ มันจะสวยขนาดนี้ บรรยากาศโคตรสวยใช่ไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมาเที่ยวด้วยตัวเองนะครับถึงจะรู้ว่าความสวยมันสวยมากกว่าที่เราดูจากในรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับผมที่จะไปสวนไม้เมืองหนาวของอำเภอเมืองเบตง แล้วก็อุโมงค์ปิยมิตรครับผม เช้านี้ก็ แดดเริ่มแรงแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวทำกับข้าว ให้เพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็ว่าจะเดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับทางกลับเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคครับผม มื้อเช้าก็ทำข้าวต้มครับผม รสชาติไม่รู้เป็นยังไงก็แดกๆเอา ข้าวต้มกะเพราครับผม
ไม่มีใครทำหรอกครับ
โอเคเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ก็เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพวกเราก็ก่อนกลับทุกครั้งก็จะไปลงเล่นน้ำก่อนครับด้านล่าง มีจุดชมวิวเอ้ยจุดอะไรครับเนี่ยเป็นน้ำตกครับผมเป็นน้ำตกลำธารเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวนะครับ เจอกันเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับผม น้ำตกเรือลำธารผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เคยมานานแล้วตอนสมัยทำงานอยู่เทศบาลเบตงครับผม ครับข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นแอ่งน้ำเล็กๆครับผมมีน้ำตกแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าน้ำตกที่ว่าสูงอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะไหลลงไปข้างหน้า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลงข้างล่างนะครับผมแล้วก็ผมก็จะถือโอกาสเล่นน้ำไปด้วยเพราะว่าอากาศร้อนมากครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับ เอาละครับ โอ้ย นี่ของป่านะครับผมของสงวน ถึงแล้วเพื่อนๆที่ผมชี้ตะกี้นั่นคือน้ำตกตรงนี้ผมไม่เห็นตรงนู้นว่ามันมีน้ำตกที่ว่าสูงมานิดนึงครับผม เดี๋ยวผมก็จะเล่นน้ำตรงนี้ครับ ก็สมาธิรอเล่นน้ำแล้วก็ร้อนเป็นอย่างมากครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน